ราะฉะนั้นคนที่ภาวนาไม่เป็นนะหลงครั้งเดียว ส่วนคนที่ภาวนาเก่งหลงถี่ยิบเลยเพียงแต่หลงถี่ยิบเพราะว่าหลงแล้วรู้หลงแล้วรู้หลงแล้วรู้ในขณะที่คนภาวนาไม่เป็นหลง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  หลงทั้งวัน งั้นเราจะมาฝึกให้หลงสั้นๆรู้จะได้เกิดบ่อยๆ ทำกรรมฐานไปสักอย่างหนึ่งอะไรก็ได้แล้วคอยรู้เท่าทันจิตใจของตัวเอง เนี่ยถ้าฝึกอย่างนี้นะเราจะรู้สึกตัวเป็น พอเรารู้สึกตัวได้แล้วเราก็มาฝึกจิตให้พัฒนาต่อไป งานต่อไปก็คือ ทำยังไงจิตของเราจะมีพลัง จะมีกำลัง จิตที่มีพลังนะคือจิตที่มีความสงบนะ จิตของคนทั่วไปไม่มีพลังเพราะจิตเนี่ยทำงานตลอดเวลานะวิ่งไปวิ่งมาตลอดเวลาจิตมันก็เหนื่อย นี่ทำไงจิตจะได้เกิดพลัง เราก็พาจิตนะให้มันพักอยู่ในอารมณ์มันเดียว อันนี้เรียกว่าสมถกรรมฐานนะฝึกนะให้จิตมันพักอยู่ในอารมณ์อันเดียวโดยรู้เนื้อรู้ตัวอยู่นะ ถ้าจิตมาอยู่ในอารมณ์อันเดียวแล้วเราไม่รู้สึกตัวไอ้นั่นหลงอย่างร้ายแรงเลย แล้วนึกว่ากูเก่งกูเก่ง นักปฏิบัติเกือบทั้งหมดนะ จิตมันหลง แล้วก็ไปทำสมาธินะจิตก็เคลิ้มสงบนิ่งๆโง่ๆซึมๆอยู่งั้นนะ ใช้ไม่ได้นะเมื่อเราจะทำสมถะก็ต้องทำด้วยความรู้สึกตัวจะทำวิปัสสนาก็ต้องทำด้วยความรู้สึกตัว ขาดความรู้สึกตัวสักอย่างเดียวสมถะที่ทำมันจะกลายเป็นมิจฉาสมาธิ แล้ววิปัสสนานั้นทำไม่ได้จริงจะเป็นความฟุ้งซ่านเฉยๆนี่เราฝึกความรู้สึกตัวอย่างที่บอกนะทำกรรมฐานไปแล้วคอยรู้ทันจิตตัวเองบ่อยๆจิตมันจะรู้สึกค่อยๆตั้งมั่นขึ้นมานะมีเรี่ยวมีแรงขึ้นมา แล้วคราวนี้เราอยากให้จิตมีกำลังมากๆเราก็ทำกรรมฐานใหม่นะ อาจจะใช้กรรมฐานอย่างเดิมก็ได้นะ แต่ถ้าเราอยากให้จิตพักผ่อนก็คืออย่าให้จิตหนีไปจากกรรมฐานนั้น ถ้าจิตเดี๋ยวก็วิ่งไปดูวิ่งไปฟังวิ่งไปดมกลิ่นวิ่งไปลิ้มรสวิ่งไปรู้สัมผัสทางร่างกายวิ่งไปคิดทางใจ จิตวิ่งไปวิ่งมาจิตมันเหนื่อย จิตมันเหนื่อยคือจิตมันจะไม่มีแรง นะเราให้จิตมันได้พักผ่อนอยู่ในอารมณ์มันเดียว อย่างหลวงพ่อเวลาต้องการให้จิตพักนะหลวงพ่อจะมาอยู่กับหายใจหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ เวลามาหายใจเข้าพุทหายใจออกโธใจไม่หนีไปที่อื่นใจสงบอยู่กับการหายใจสงบอยู่กับพุทโธอย่างเดียวไม่ไปทำงานอย่างอื่น เมื่อจิตมันไม่ต้องทำงานหลายอย่างจิตก็เริ่มมีแรง นี่คือหลักของสมถกรรมฐานนะ น้อมจิตไปอยู่ในอารมณ์อันเดียวอย่างต่อเนื่อง น้อมจิตไปอยู่ในอารมณ์อันเดียวอย่างต่อเนื่อง คำว่าจิตคือตัวที่เป็นคนรู้อารมณ์ อารมณ์แปลว่าสิ่งที่ถูกรู้อย่างถ้าหลวงพ่อดูดอกเบญจมาศเนี่ย หลวงพ่อเป็นคนดูดอกเบญจมาศถูกดูไอ้คนที่ไปรู้อะเรียกว่าจิต ส่วนไอ้สิ่งที่ถูกรู้เรียกว่าอารมณ์ ถ้าเราอยากทำความสงบนะเราดูดอกไม้เกิดเราชอบดอกไม้เนี่ยเราชอบนะเราก็นั่งดูดูแล้วก็มีความสุขพอมีความสุขนะใจเราก็ไม่วอกแวกไปที่อื่นมันก็ดูแต่ดอกไม้เนี่ยใจอยู่กับดอกไม้มีแต่ความสุข เนี่ยหลักของสมถกรรมฐานเห็นไหมแค่ดูดอกไม้นะก็เกิดสมาธิได้เกิดสมถะจิตสงบได้ ถ้าอยู่ๆเราจะไปบังคับจิตให้สงบนะจิตไม่สงบหรอกจิตไม่ชอบให้ใครบังคับ ให้เราน้อมจิตไปอยู่ในอารมณ์เดียวที่มีความสุขอย่างต่อเนื่องนะเติมคำว่ามีความสุขด้วย อย่างเราเห็นดอกไม้สวยเงี้ยเราก็ดูดอกไม้ขณะที่เราดูดอกไม้สังเกตไหมเราไม่ได้สนใจสิ่งอื่นละจิตใจเราอยู่ที่ดอกไม้อันเดียว อันนี้แหละคือการที่จิตเรา จดจ่อเข้าไปที่อารมณ์จิตเป็นหนึ่งอารมณ์เป็นหนึ่งอยู่ด้วยกัน จิตเป็นหนึ่งอารมณ์เป็นหนึ่งมันอยู่ด้วยกันเนี่ยมันไม่หนีไปหาอารมณ์ที่2 3 4 5อย่างนี้จิตมันจะสงบ ในสมัยพุทธกาลนะก็มีพระองค์หนึ่ง ไปภาวนา แล้วทำยังไงจิตก็ไม่สงบนะ ท่านคนนี้แต่เดิมท่านเป็นนายช่างทอง แล้วพอไปบวชแล้วไปอยู่กับพระสารีบุตรพระสารีบุตรก็คิดว่าคนหนุ่มๆนะทำงานสวยๆงามๆเนี่ยต้องราคาเยอะ นะพระสารีบุตรก็บอกลูกศิษย์องค์นี้บอกว่าให้พิจารณาอสุภะพิจารณาร่างกายตัวเองนี่แหละไม่สวยไม่งามสกปรกอย่างนั้นสกปรกอย่างนี้ ทุกอย่างที่เข้าไปในตัวเรานะทีแรกมันก็ดีนะอย่างอาหารเนี้ยอาหารดีๆนะเข้าปากเรานะพอคายออกมาดูไม่ได้แล้วสกปรกแล้ว ทุกสิ่งที่ออกจากร่างกายเราเนี่ยสกปรกทั้งหมดเลยนะขี้หูขี้ตาขี้ฟันเสลดน้ำลายอือฉี่เห็นไหมทุกอย่างที่ออกจากตัวเราเนี่ยสกปรกทั้งนั้นเหงื่อที่ออกมาเห็นไหมมีขี้ใครออกมาอะไรเนี่ย พระสารีบุตรก็สอนลูกศิษย์เนี่ยไม่ต้องสนใจเรื่องอื่นเลยนะพิจารณาลงไป ร่างกายนี้มีแต่ปฏิกูลอสุภะเนี่ยนะปรากฏว่าองค์นี้จิตท่านไม่ชอบ จิตไม่ชอบนะพิจารณาปฏิกูลอสุภะจิตรำคาญ นะจิตไม่สงบเลย สุดท้ายท่านท้อแท้ใจท่านก็อยากสึกแล้วบวชมาตั้งนานแล้วไม่เห็นได้ผลเลยทำความสงบไม่สำเร็จนะนี่ยังไม่ขึ้นวิปัสสนาเลยนะนี่เรื่องของสมถะทำความสงบยังทำไม่ได้เลยท่านท้อแท้ใจ ท่านก็จะสึก ตอนที่กำลังจะสึกเนี่ยไปเจอพระพุทธเจ้าเขาพอดี พระพุทธเจ้าท่านก็บอกว่าโอ้ยมาบวชเนี่ยยังไม่ได้เรียนธรรมะกับท่านเลยนะจะสึกแล้วเอางี้เอางี้เนี่ยท่านเพิ่งไปบิณฑบาตนะได้ดอกบัวแดงมา ดอกบัวสีแดงของอินเดียดอกมันโตนะถ้าเป็นที่เมืองไทยดอกมันจะเล็กๆไม่สวยหรอก ดอกบัวแดงของเมืองไทยเนี่ยพออาทิตย์ขึ้นมันก็เหี่ยวแล้วแต่ของอินเดียมันบานอยู่ได้ เนี่ยพระพุทธเจ้าท่านได้ดอกบัวแดงมาท่านก็บอกให้พระองค์นี้เอาดอกบัวแดงนะไปปักบนพื้นทรายข้างกุฏิแล้วไปนั่งดูดอกบัวมันสวยดี นะองค์นี้ได้ดอกบัวสวยมานะพอใจก็มาปักดินไว้ข้างกุฏิ นะแล้วก็นั่งดูไปโอ้สวยจังสีแดงสวยจัง เห็นไหมใจของพระองค์นี้นะชอบของสวยของงามไปดูดอกไม้ที่สวยงาม ใจนะไม่วอกแวกไปที่อื่นเลย ใจเห็นแต่ดอกไม้สวย ลืมคิดเรื่องอื่นลืมฟุ้งซ่านจิตอยู่ในอารมณ์มันเดียวคืออยู่กับดอกไม้สวย นี่คือสมถกรรมฐานนะ เคล็ดลับของสมถกรรมฐานก็คือหาอารมณ์ที่จิตมันชอบนะแต่ดูแล้วต้องไม่มีกิเลสนะดูแล้วกิเลสแรงจิตนี้ชอบดูรูปโป๊อย่างเงี้ยนะไปนั่งดูนะไม่รวมหรอกนะจิตที่ฟุ้งซ่านหนักกว่าเก่าอีกนะเนี่ยองค์นี้ท่านชอบดอกไม้แดงนะท่านไม่นั่งดูดูหลวงพ่ออยู่ตรงนี้ดูดอกเบญจมาศให้มันสวยจังดูไปดูมาใจอยู่ที่ดอกไม้การที่จิตเราสงบอยู่ในอารมณ์มันเดียว นี่แหละคือสมถกรรมฐานจิตได้พักผ่อนแล้วไม่วอกแวกไปที่อื่น เพราะฉะนั้นเคล็ดลับของการทำสมถะนะอยู่ที่รู้จักเลือกอารมณ์กรรมฐาน หลวงพ่อหายใจเข้าพุทออกโธหลวงพ่อมีความสุขเพราะฉะนั้นหลวงพ่อหายใจเข้าพุทออกโธปุ๊บสงบเลย พระองค์ตะกี้นี้ท่านชอบดอกบัวแดงถ้าท่านดูดอกบัวแดงดูไปเรื่อยๆนะใจมีความสุข เพราะงั้น ถ้าเรารู้จักปฏิบัตินะเราไม่ต้องเลียนแบบคนอื่น เราดูว่าใจเราอ่ะอยู่กับอารมณ์อันไหนแล้วมีความสุขเราอยู่กับอารมณ์อันนั้นนะแต่ละคนไม่เหมือนกันใช่ไหมอย่างพระสารีบุตร จะให้ลูกศิษย์พิจารณาอสุภะเนี่ยถ้าพิจารณาได้นะจิตก็สุขนะ จิตมันข่มราคะลงไปมันก็สงบสุขได้ แต่คนนี้ไม่ชอบองค์นี้ไม่ชอบนะพระพุทธเจ้าให้ไปดูดอกบัวแดงชอบอ่ะพอชอบนะใจไม่วอกแวกไปที่อื่นใจก็สงบนะเคล็ดลับของการทำสมถะให้ใจสงบ ก็คือการรู้จักเลือกอารมณ์นะสังเกตตัวเองว่าเราอยู่กับอารมณ์กรรมฐานอะไรแล้วจิตใจเรามีความสงบมีความสุข ความสุขของสมาธินะสมาธิถ้าเราทำแล้วมันมีความสุขสิ่งที่ทำให้สมาธิเกิดคือความสุขนะ ความสุขเป็นเหตุใกล้ให้เกิดสมาธินี่เป็นกฎของธรรมะข้อหนึ่งเลยนะ ถ้าเราทำกรรมฐานแล้วเราไม่มีความสุขเลยทรมานมากเลยนะ ใจไม่สงบใจเปลี่ยนวอกแวกวอกแวก เพราะงั้นไปดูตัวเอง อยู่กับกรรมฐานอะไรแล้วมีความสุขก็อยู่กับกรรมฐานอันนั้นไปนะอย่าอยากสงบ ถ้าอย่างหลวงพ่อหายใจแล้วเมื่อไหร่จะสงบเมื่อไหร่จะสงบรับรองไม่สงบ อย่างหลวงพ่อเวลาทำความสงบสมัยแรกนะหายใจเข้าพุทหายใจออกโธไป จิตสงบก็รู้จิตฟุ้งซ่านก็รู้ จิตเฉยๆก็รู้จิตรำคาญก็รู้ หายใจไปมันจะเป็นยังไงก็ช่างมันแต่เราอยู่กับลมหายใจของเราไปเรื่อยๆนะงั้นอย่างเราดูดอกไม้เงี้ย ดูแล้วใจเราจะเกิดราคะมีความสุขหรือจะเป็นยังไงช่างมันไม่ต้องไปสนใจมันนะให้จิตจดจ่ออยู่ในอารมณ์มันเดียวไว้ถ้าทำอย่างนี้ได้นะใจเราจะสงบอย่างเวลานี้หลวงพ่อจะทำความสงบนะไม่ทำอะไรยากเลย นะ รู้ลงไปเฉยๆก็สงบแล้วนะอยู่ที่การฝึกของเรานะฝึกให้ชำนาญต่อไป พอเราชำนาญเราอยู่กับดอกไม้แล้วจิตสงบได้นะพอชำนาญจริงๆอ่ะเราหันไปเห็นอะไรนะอยากสงบเมื่อไหร่เราก็สงบได้เลยมันอยู่ที่ความชำนาญของเรานะอย่างบางคนเริ่มต้นจุดไฟไว้ดวงจุดเทียนไว้แล้วก็ดูไฟ ใจชอบไฟอ่ะบางคนมันชอบไฟนะ เด็กบางคนยังชอบเล่นไฟยันไฟไหม้บ้านเลย บางคนชอบไฟก็จุดเทียนไว้เล่มหนึ่งแล้วก็ดูไฟ นะมันไหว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 ไป ดูแล้วมีความสุข จิตที่จดจ่ออยู่กับไฟนะไม่สนใจหรอกว่าจะสงบหรือไม่สงบจะดีหรือไม่ดีไม่สนใจเลยจิตใจจดจ่ออยู่กับไฟอย่างเดียวเลยนั่นแหละคือการทำสมถะกรรมฐานมีจิตเป็นหนึ่งมีอารมณ์เป็นหนึ่งคือไฟอยู่ด้วยกันนะหลวงพ่อเคยฝึกกสิณไฟกสิณน้ำก็เคยเล่นนะบ้านอยู่ริมคลองอ่ะ มีเวลาว่างๆก็ไปนั่งริมคลองเห็นน้ำมันไหลไป มีลมพัดพลิ้วพลิ้วพลิ้วนะเห็นน้ำเป็นระลอกเล็กๆๆๆดูแล้วมีความสุขอ่ะพอมีความสุขนะใจมันสงบนะเห็นไหมเราอยู่กับอารมณ์กรรมฐานแล้วเรามีความสุขนะใจเราก็สงบเห็นไหมว่าอารมณ์กรรมฐานไม่เลือกเลยอะไรก็ได้ ขอให้อยู่แล้วมีความสุขเท่านั้นแหละแต่อารมณ์นั้นต้องไม่ทำให้กิเลสเราแรงเกินไปนะ อย่างไปดูหนังโป๊แล้วบอกยังมีความสุขอันนี้ไม่ได้หรอกกิเลสมันแรง หรือไปด่าคนแล้วมีความสุขเนี้ยไม่ได้นะด่าไปด่ามากิเลสเรายิ่งแรงอย่างนี้ไม่ดี เอากรรมฐานอารมณ์อะไรที่มันไม่ยั่วให้กิเลสรุนแรงอะแล้วเรารู้ไป มีใจที่ธรรมดาธรรมดาไปรู้กรรมฐานอย่างมีความสุขไม่นานจิตจะสงบ สิ่งที่ได้มาคือจิตจะมีพลังนะ เรื่องที่มีฤทธิ์มีเดชมีพลังจิตอย่างโน้นอย่างนี้เกิดจากการทำสมถกรรมฐาน นี่ถัดจากนี้ไปจะขึ้นเรื่องวิปัสสนากรรมฐาน สมถกรรมฐานทำให้จิตใจเรามีกำลัง แล้วเราจะขึ้นวิปัสสนายังไง หลักของวิปัสสนานะก็คือการเรียนรู้ความจริงของกายของใจ เรียนรู้ความจริงของสิ่งที่เรียกว่าตัวเราเอง สิ่งที่เรียกว่าตัวเราแยกออกมาก็คือร่างกายกับจิตใจ เพราะงั้นเราจะเรียนรู้ความจริงของร่างกายเราจะเรียนรู้ความจริงของจิตใจ เราจะเรียนรู้ความจริงของร่างกายจิตใจได้อันแรกเลยจิตเราจะต้องแข็งแรงมีกำลังนะถ้าจิตใจฟุ้งซ่านปวกเปียกปวกเปียกอยู่นะเดี๋ยวก็หนีไปทางโน้นเดี๋ยวก็หนีไปทางนี้ ไม่สามารถเจริญปัญญาได้เพราะว่าจิตมันฟุ้งซ่านนะเพราะฉะนั้นเราฝึกให้จิตมันตั้งมั่นขึ้นมานะมีแรงจิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวแล้วแล้วมันหลงไปเราก็รู้ทันพอรู้ทันนะมันก็ตั้งมั่นความตั้งมั่นของเราก็แข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้นในที่สุดมันจะตั้งมั่นมากเลยนะแล้วหลงไปแล้วรู้หลงไปแล้วรู้นี่แหละทำไปเรื่อยๆถึงจุดหนึ่งจิตจะตั้งมั่น พอจิตไหลไปปุ๊บมันจะรู้ปั๊บทันทีที่รู้ว่าจิตหลงไปจิตหลงจะดับจิตที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัตินะมันจะเกิดขึ้นอัตโนมัตินะต้องฝึกนะตัวเนี้ย ที่หลวงพ่อสอนมันจริงมันมีอีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้ได้จิตที่ตั้งมั่นนะคือการฝึกเข้าฌานที่ถูกต้องแต่ว่ามาเรียนกันปุ๊บปั๊บอย่างนี้ไม่สำเร็จหรอก ต้องฝึกกันนานเป็น10 ปีเลยนะกว่าจะเข้าฌานได้ จริงๆต้องฝึกนานมากๆถ้าเรายังไม่ได้เคยฝึกเนี้ยมันมีอีกวิธีที่ง่ายๆอาศัยการรู้ทันจิตตัวเองเหมือนตอนที่ฝึกรู้สึกตัวนั่นแหละนะเพราะจิตตั้งมั่นคือจิตที่รู้สึกตัวนะงั้นเราทำกรรมฐานแล้วจิตไหลไปคิดเรื่องอื่นรู้ทันจิตไหลไปเพ่งรู้ทันทำตัวนี้เยอะๆนะ แล้วต่อไปจิตมันจะอยู่กับตัวเองพอมันหลงปุ๊บรู้ปั๊บหลงปุ๊บรู้ปั๊บหลงไปคิดก็รู้หลงไปดูก็รู้ นะพอมันรู้ตัวบ่อยๆๆนะจิตมันจะตั้งมั่นนะ แล้วมันเหมือนเราจะตื่นขึ้นอย่างแท้จริง คนในโลกไม่มีใครตื่น มีแต่คนฝัน นอนหลับก็ฝันไปตื่นคือหลงไปอยู่ในโลกของความคิดก็คือฝันกลางวัน ก็หลงนั่นแหละ นะงั้นเราฝึกนะหลงแล้วรู้หลงแล้วรู้หลงแล้วรู้ไปเรื่อยๆถ้าต้องการพักผ่อนก็น้อมจิตไปอยู่ในอารมณ์เดียวที่มีความสุขพออยู่ในอารมณ์เดียวที่มีความสุขพอสมควรแล้วจิตใจสดชื่นพอแล้วนะถอยออกมาอย่าไปติดอยู่ที่ตัวอารมณ์นะกลับมาทำกรรมฐานแล้วก็หลงแล้วรู้หลงแล้วรู้ไปบ่อยๆนะจิตมันจะตั้งมั่น พอจิตมันตั้งมั่นได้เราถึงจะเจริญปัญญาได้ ทันทีที่จิตเราตั้งมั่น เราจะสามารถแยกได้ร่างกายกับจิตเนี้ยเป็นคนละอันกัน